วันนี้ทักทายสองหนุ่มสองมุมมาจากคนละที่นะคะ แต่เป้าหมายก็คือไปเก็บตังค์เนาะ
ครับ
หนุ่มคนแรกเลยชื่อเล่นว่าอะไรครับ
ชื่อตั๊กครับ
ปักไปประเทศอะไรมาก่อน
อิสราเอลมา
อิสราเอลไปกี่ปี
5 ปี 7 เดือน
โอ้5 ปี วันนี้มาสมัครงานไปไต้หวันกับพี่เป้
ครับ
ใครแนะนำมา
อภิชาติครับ
อภิชาติอูกไปโรงงานอะไหล่จักรยาน
ใช่ครับ
เพื่อนบอกว่างานเป็นไงมั่ง
โอเคอยู่ครับ
<laughs> เพื่อนบอกว่างานโอเคไม่ใช่เกรงใจพี่นะ
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs> งานดีอยู่เนาะโอเค
ครับ
ยืนยันได้ว่าอภิชาติได้บินแน่นอน
ครับ
ไม่ลอยแพแน่นอนนะคะ
ครับ
โอเคหนุ่มคนที่สองค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
อาเขตครับ
มาจากจังหวัด
สารคามครับ
สารคาม เรารู้จักกับพี่เป้ได้ยังไง
รู้จักในเพจ
ในเพจนะคะ วันนี้มาเจอตัวจริงกันแล้วเนาะ
ครับ
บริษัทน่าเชื่อถือไหม
เชื่อถือครับ
น่าเชื่อถือ มีตัวตนจริงเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่เป้จะให้ไปประเทศไหนวันนี้
ไต้หวันครับ
ไต้หวัน ไปได้ทั้งงานโรงงานและงานก่อสร้างเนาะ โรงไฟฟ้าก็ได้ โรงงานอะไหล่จักรยานอะไหล่รถยนต์ทุกอย่างได้หมดเนาะ โอเคจ้ะ
ครับผม
สู้ไหม
สู้ครับสู้
สู้ไหมทั้งคู่
สู้ครับ
ทำแบบนี้ให้พี่เป้หน่อย ทั้งสองหนุ่มเลย สู้ค่ะ ทำอย่างนี้หน่อยสิ โอเคค่ะ